ศึกไทยเขมรเนี่ย ว่าร้ายแรงแล้ว ยังร้ายแรงกว่าภัยจากกบฏมุสลิม ที่ลุกลานประเทศไทยอยู่ตอนนี้เป็นล้านเท่าครับ วันนี้ผมจะ มา ลงรายละเอียดให้ท่านผู้ชมรับทราบว่ามันร้ายแรงกว่าเป็นล้านเท่าเนี่ย ขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ ก่อนอื่น อยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามคลิป
กองทัพเรือพบทุ่นระเบิดใหม่อีก 6 ทุ่นซึ่งเป็นฝีมือที่ฝ่ายกัมพูชานั้นลักลอบเอามาวางไว้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศครับ
นี่เหตุการณ์เรื่องเขมรนะครับกัมพูชานะฮะ
หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 ในสภาพใหม่จำนวน
3 ชั่วโมงที่แล้วนี่เองครับ
6 ทุ่นในพื้นที่บ้านชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดระหว่างปฏิบัติการยึดคืนและเคลียร์พื้นที่ตามแผนตราดพิฆาตไพรี จากการตรวจสอบนั้นได้รับการยืนยันนะครับว่าเป็นทุ่นระเบิดที่นำมาวางใหม่โดยฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ทุ่นระเบิดที่ตกค้างเดิมอีกทั้งในพื้นที่ใกล้เคียงยังพบกับทุ่นระเบิด PMN1 จำนวน 3 ทุ่นและ POMZ อีก 1 ทุ่นครับในระหว่างการพัฒนาเส้นทางทางยุทธวิธีตามแนวชายแดนกองทัพเรือยืนยันว่าฝ่ายไทยปฏิบัติการตามถ้อยแถลงไทยร่วมไทยกัมพูชาอย่างเคร่งครัดโดยยึดหลักมนุษยธรรมไม่ใช้และไม่สนับสนุนการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทุกกรณีการใช้ทุ่นระเบิดดังกล่าวโดยเฉพาะ PMN2 ในสภาพใหม่ถือเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศซึ่งฝ่ายไทยขอประณามการกระทำดังกล่าวและจะบันทึกหลักฐานไว้อย่างเป็นระบบพร้อมกับดำเนินการตามกรอบของกฎหมายและกลไกระหว่างประเทศต่อไป
การแอบวางระเบิดนะครับเพื่อให้วางกับดักให้ทหารไทยนะครับ ไปเหยียบทุ่นระเบิดนะครับก็เกิดขึ้นมาเป็นปีๆแล้วนะครับจนทำให้เกิดการสูญเสียนะครับทหารไทยนะครับต้องสูญเสียอวัยวะสำคัญเช่นระเบิดแล้วจนกระทั่งขานะครับ พิการอะไรต่างๆก็มีนะครับหรือบางทีอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต อันนี้ก็ใช้วิธีลอบกัด นะครับ ก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนภาคใต้ดูครับ ภาคใต้ก็ไม่น้อยหน้านะฮะ อันนี้วางระเบิด หลังจากเมื่ออาทิตย์กว่าๆเกือบ2 อาทิตย์ที่แล้วมีการวางระเบิดปั๊มน้ำมันปตท.ทั้งหมด11แห่งไปแล้วนะฮะ มันยังทำอีก ไอ้พวกเครือข่ายกบฏมุสลิมเนี่ยที่คิดการใหญ่ การให้ แยกประเทศรัฐอิสลามเนี่ย มีการดำเนินการอยู่ครับ นะครับ
ซึ่งเป็นฝีมือที่ฝ่ายกัมพูชานั้นลักลอบเอามาวางไว้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ละเมิด
อันนี้ที่นราธิวาสครับท่านผู้ชมครับ
3 step ไล่ฝ้าหน้าใส ย้อนวัยให้ผิวด้วยเซตฝ้าเซทาจากซิสตา
ไปดูที่นราธิวาสนะคะกับสถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
คนร้ายลอบวางระเบิดอีกแล้วในปั๊มน้ำมันห้องน้ำครับเอาระเบิดไปวางไว้ในห้องน้ำแล้วมันระเบิดจริงๆครับแล้วมีคนที่ไปใช้การห้องน้ำเนี่ยได้รับบาดเจ็บไป3คนด้วยกันนะครับคุณผู้ชมสังเกตสีฟ้าเนี่ยคือนะครับตำรวจที่ศรีสาครนราธิวาสพร้อมกับชุด
ค่ะ
EOD ชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบนะครับห้องน้ำปั๊มน้ำมันในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลสากรนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นถ้าเห็นก็คือมันเป็นท่อ PVC สีฟ้ากระจัดกระจายภายในห้องน้ำแรงระเบิดทำให้ชาวบ้านที่กำลังเขาไปใช้บริการห้องน้ำเนี่ยคุณผู้ชมได้รับบาดเจ็บมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีสาครทันทีนะครับและหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบวงจรปิดครับ เจอแล้วครับผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายผมยาวปะบ่าสวมเสื้อเชิ้ตลายขาวดำนุ่งผ้าสโลงเดินเข้าไปในห้องน้ำผ่านไปแค่นาทีเศษเจ้าตัวก็เดินออกมามีการม้วนกระเป๋าสะพายที่เอามาด้วยก่อนจะมีการล้างมือแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำออกไปแล้วผ่านไปสักพักเดียวมันก็เลยเกิดระเบิดขึ้นนะครับ
จากนั้นค่ะประมาณ3ชั่วโมงต่อมาเจ้าหน้าที่แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเข้าไปควบคุมตัวนายอิราฟันอายุ 23 ปีได้ที่บ้านพักยึดปืนไทยประดิษฐ์ได้3กระบอกประทัดยักษ์กล้องส่องทางไกลและเสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุเจ้าตัวเนี่ยยังคงปฏิเสธแต่ให้การเป็นประโยชน์นะคะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบถามนะคะแล้วก็ต้องรอผลการตรวจ
ครับ
DNA ที่เศษชิ้นส่วนระเบิดด้วยคือถ้าเกิดตรงกันเนี่ยเดี๋ยวจะมีการขออนุมัติหมายจับต่อไปนะคะ
ครับมีผู้บาดเจ็บ3คนนะเมื่อวานท่านรองผู้ว่าจังหวัดนราธิวาสเดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็บอกว่าคนร้ายก็ที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับคือมันไม่ได้มีสะเก็ดระเบิดแบบกระเด็นออกมานะ
ค่ะ
ก็มีบาดเจ็บเนี่ยครับตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะท่านรองผู้ว่าก็ไปเยี่ยมแล้วนะครับ
ค่ะแล้วก็นอกเหนือไปจากพื้นที่ที่เพิ่งเกิดเรื่องไปในห้องน้ำปั๊มน้ำมันแล้วนะคะล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาเลยสถานการณ์ยังตึงเครียดที่คุณผู้ชมเกิดบนถนนนะคะนราธิวาสมีเสียงระเบิดดังขึ้นบนถนนแบบนี้รถเจ้าหน้า